จากจุดเริ่มต้นของลุงที่มีของเล่นเพียงชิ้นเล็กๆ จนเริ่มมีของเล่นที่เริ่มใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น และใหญ่ขึ้น วันนี้ลุงก็เลยจะมีเด็กๆมาช่วยลุงรีวิวทั้งเซตนี้นะครับว่า หลังจากถ้าเราเอาทั้งชุดทุกชุดมาต่อรวมกันแล้วจะออกมาเป็นอย่างไร มาดูไปพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องอะไรเอ่ย ลุงรีวิวของเล่นโดยได้รับเชิญจากช่อง
Active Kids Channel
เรามีเพื่อนจาก Active Kids Channel มาอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือน้องไอและน้องยาหยีครับน้องไอและน้องยาหยีก็จะช่วยเรา
วิ่ง
ต่อของเล่นทั้งหมด ว่า 5 กล่องนี้เอามาต่อกันแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ เรามาลุยเลย
แกะไม่เป็น
อ่ะจะได้ง่าย
เอ๊ะ นะ คืออะไร ไม่รู้ฮะ อันนี้น่าจะเอ้ามันหายไปไหนเยอะอ่ะ
โอเคนะครับ ตอนนี้ 2 กล่องเล็กเสร็จไปแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มเอากล่องใหญ่เข้ามาแล้วนะฮะ
กองใหญ่กองใหญ่
กล่องใหญ่กล่องใหญ่
โอ้ อันนี้ไม่ผมกล่องเป็นอ่ะนี่ ว้าว นี่ไงน้อยกล่อง ว้ายเสร็จแล้ว อิ๊ว โว้
ตอนนี้เด็กๆก็สนุกสนานกับการต่อมากเลยนะครับ ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ
แบบนี้
เราจะมาดูกันเมื่อสำเร็จแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ
อันนี้ไม่ใช่เป็น แต่ว่า
โอเคเรามาดูผลงานของเด็กๆที่ต่อกันเลย จริงๆอยากจะบอกว่าผู้ใหญ่ก็มีการช่วยเล็กน้อยนะฮะวันนี้นี่คือ ผลงานทั้งหมดของเราวันนี้นะครับโรโบคา เกือบครบเซตแล้วเหลือเซตเดียวถ้ามีโอกาสจะหามาให้ดูกันนะฮะจะไม่พลาดเลยนะครับเรามาเริ่มดูกันเลยว่ามีชุดไหนบ้างนะครับ สำหรับเซตที่ ST เล่นตอนนี้นะครับก็จะเป็นชุด ของ Cargo นะครับผม Cargo Station นั่นเองนะครับ น้องยาหยีก็เล่นชุด Recycle Playset นะครับเป็นโรงงาน Recycle ขยะนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นชุดที่น่าเล่นมากนะครับ แต่ว่าทำไมไม่มีใครสนใจชุดนี้เลย สำนักงานใหญ่ของ โรโบคาร์โพลีนะครับนั่นก็คือรถทั้ง4คัน ก็จะมีเมืองบูมทาวน์ใช่ไหมฮะที่ดูตรงนี้ น่าสนใจนะครับ
คนนี้ใครเนี่ยคนนี้ใคร
เทียน
จิน
แล้วก็เบอร์รี่ แล้ว อันนี้ก็ ใช่ไหมอันนี้ก็
อันนั้นใคร
แอมเบอร์ แอม เบอร์อันนี้ก็ลอย
นี่คือน้องไอจากช่อง Active Kid นะครับ อย่าลืมกดไปดูช่องเขานะครับ ลุงจะขึ้นให้ดูเลยว่าช่องเขาชื่ออะไรนะฮะ ตรงนี้เลย
แล้วคนที่ถืออยู่นั้นใคร
ดูนั่น
อู้ใคร
น้องๆจากช่อง Active Kid ก็จะมีกิจกรรมของเขาเยอะแยะมากมายน่าสนใจเช่นกันนะครับ
แล้วไอ้ทำใช้งานก่อนว่า อันนี้ก็ตัวใหม่
ตัวใหม่ไหนขอดูตัวใหม่ใกล้ๆหน่อย
โอเค กดแล้วก็โพลีออกมานะครับ แบบนี้ กดลอยก็ออกมาไหนยายีลองกดแอมเบอร์ให้ดูหน่อยครับ แอมเบอร์กดแล้วจะเป็นอย่างไร
มัน
นี่แอมเบอร์ก็จะออกมานี่คือศูนย์บัญชาการนะครับ
ไม่เหม็นทะลุออกมาอ่ะ ติดไม่เหม็นทะลุออกมาแบบนี้เลย
โดยจะมีจิน เป็นผู้ดูแลศูนย์บัญชาการนี้นะครับ เป็นคนรับโทรศัพท์นะครับ แล้วเฮนรี่อยู่ไหนเอ่ยน้องไอ เฮนรี่จะอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็พร้อมจะออกไปช่วยกู้ภัยแล้วนะครับ
เฮนรี่ต้องไปก่อน
เฮนรี่ไปเลย
ต้องไปหาก่อนว่ามีเหตุฉุกเฉินที่ไหน
อ๋อเฮนรี่จะบินไปใช่ไหมครับ
ไม่บินได้
โอเค
แล้วโพลี่ก็จะบินแล้วโพลี่มันบินไม่ได้
โพลี่บินไม่ได้
แล้วโพลี่ก็จะตามไป โพลี่จะบินเหรอ
โอเค
เอาทิ้งเข้าไปด้วย ซ่อมรถดีกว่า
โอเคเราจบจากศูนย์บัญชาการแล้วเราไปดูที่ต่อไปดูอะไรดี
ลองทำขยะ
ลงขยะเลยเนาะรีไซเคิลขยะก็คือคินนี่เดี๋ยวให้ยาหยีให้ดูว่าคินนี่หน้าตาเป็นยังไงนะฮะ นี่คือคินนี่ของเรานี่เองนะครับคินนี่ปกติจะเป็นตัวรถที่กวาดถนนนะครับ ล้อหน้าจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ความสะอาดถนน
แต่ว่าเซตที่เขาให้มาคินนี่ล้อจะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะ แล้วก็คินนี่เนี่ยจะวิ่งเอาขยะเข้ามานะครับคินนี่จะวิ่งเอาถ่านมานะฮะ คินนี่ก็จะเอามาส่งตรงนี้ หลังจากที่ส่งนะครับเราก็จะกดตรงนี้ให้ถาดขึ้นไปปิ้ว
โอ้โห
แล้วก็เอาขยะรีไซเคิลใส่ยาหยีลองใส่ดูข้างบนข้างบนลูกข้างบน
ใส่ข้างบน
ยาหยีลองกดสีเหลืองตรงนี้ดู ขยะก็จะสไลด์ออกไปแบบนั้นนั่นเอง
มาแต่ขยะ
เข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับถังจะเข้ามาแล้วเคนนี่มาส่งถัง
ตรงนี้ก็ต้อง ปรุงเอาขยะใส่ด้วยครับขยะใส่
แล้วก็เอาขยะรีไซเคิลใส่ แล้วกดออกมาเลย Cargo Station นะครับ
ใส่ให้ดัมโบ้รอ ดัมโบ้รอ
อันนี้ชื่อเทอร์รี่เนาะ
นี่ขวด แล้วก็หยิบอัน เสร็จแล้ว แล้วก็หยิบอันใหม่ นี่ใส่เลย วันนี้ก็วันต่อมาก็มาหยิบอันใหม่ ไอ้ต้องสีใหม่ ว่าสีอะไร เรียบร้อย ปึ๊บปึ๊บ แล้ว นี่ตัวนี่ โอ้โหมีบินนี่สองตัวเลย
เทอรี่ไหวไหมล่ะน้องไอเยอะมาก <laughs> ห้ามล้มนะเทอรี่ห้ามล้ม โอเคนะครับ วันนี้ เราก็จะจากกัน <laughs> เด็กๆดูสนุกมากเลย
เอามาไว้ที่ซีซีดีกว่า เอาไว้ที่ซีซี
เด็กๆสนุกกันไหมครับ
ฮัลโหล
โอเค แล้วเราพบกันใหม่ อย่าลืมติดตามช่อง Active Kids นะครับ แล้วก็ติดตามช่องลุงด้วย เราจะมีของเล่นมาเยอะกว่านี้แน่นอนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย